ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามหรือยอด Follow ใน TikTok กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช กันแล้วนะคะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว ก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยนะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราเป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะเอาวันนี้เราก็จะใช้เป็นเพิ่มผู้ติดตามราคาถูกนะคะ บริการตรงนี้นะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้เนาะที่เราต้องการได้เลยนะ ก็ลองอ่านดูค่ะ ความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเราค่ะ เปิดโปรไฟล์ของเราขึ้นมาเลยนะคะ คลิกที่แชร์โปรไฟล์ตรงนี้ค่ะแล้วก็ Copy ลิงก์มาเลยนะ แล้วก็นำมาใส่แท็บเลยนะคะ แล้วก็ใส่ปริมาณ วันนี้ก็จะเพิ่ม หนึ่งร้อย ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่นะคะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินก็จะมีทั้งหมด ห้า ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะ ก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้นะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายกันก็ได้นะ ช่องทางต่อไปค่ะ ก็จะเป็นแอปอั่งเปา Wallet ค่ะ ก็สามารถดำเนินการในแอปอั่งเปา Wallet เสร็จสิ้นกันตามนี้กันได้เลยเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำลิงก์ค่ะจากแอปอั่งเปา Wallet นะคะ มาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วกดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อมาค่ะก็จะเป็นชิลเพย์นะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้เหมือนเดิมเลยเนาะ แล้วก็มาเลือกที่การจ่ายของเราได้เลยนะ อยากสแกนจ่ายหรือผ่าน True Money Wallet และแอปธนาคารต่างๆ ก็มีตามนี้ให้เราเลือกนะคะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโตนะคะ ก็จะเป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะ แล้วก็ดำเนินการตามกันไปได้เลยนะคะ ส่วนอันสุดท้ายค่ะก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้เหมือนเดิมเลยเนาะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมนะคะ แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดค่ะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะ ส่วนขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อกันไปเนาะส่วนขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะออเดอร์ของเราที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กำลังประมวลผลอยู่นะคะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงเนาะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ทางตัวช่วยเหลือตรงนี้เลยค่ะเราก็จะมาเลือกเรื่องตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปค่ะ พบปัญหาอะไรเนาะแล้วก็ใส่ข้อความนะคะ หรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถคลิกแตกไฟล์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะ แล้วก็กดส่งตัวตรงนี้นะคะ เมนูต่อไปค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะ หากเพื่อนเราสนใจเราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์กันด้วยนะคะ ค่ะ เราก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันเนาะ ไปดูยอดผู้ติดตามโปรไฟล์ของเรากันนะ ก็ตอนนี้นะคะยอด Follow นะหรือยอดผู้ติดตามก็อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า คน เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอกันก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดผู้ติดตามของเราจากเดิมมีแค่ เจ็ดสิบห้า คนเองนะ แต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น สองร้อยหกสิบเอ็ด คนกันเลยเนาะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองนะคะ เมื่อกี้เรากดสั่งซื้อกันไปแป๊บเดียวเองเนาะไม่ถึง ห้า นาทีกันเลยนะคะ เขาก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะ ก็หากยอดขึ้นเกินไปเนาะเมื่อกี้เพิ่มไปแค่ หนึ่งร้อย แต่ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อย กว่าเลยนะ ก็ไม่ต้องตกใจไปเนาะทางเว็บไซต์เขาก็ใจดีมากๆเลยนะคะ เขาก็ชอบแถมยอดให้เราอยู่เรื่อยๆเลย ก็ต้องลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะ ก็ลองเข้ามาใช้ค่ะ เราเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วเนาะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะ หากวันนี้ผิดประการใดไปนะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ